สวัสดีค่ะ ช่องจีรัตนาทาโร่นะคะ วันนี้นะคะเรามาพยากรณ์ไพ่ยิปซีในหัวข้อที่ว่าทำไมผู้คนประหม่าเมื่อเขาได้อยู่ใกล้คุณนะคะ บางคนบางท่านนะคะ มีความรู้สึกว่า เวลาคุณได้พูดคุยหรือเวลาคุณได้เดิน ข้างใครหรืออยู่ใกล้ใคร มันจะมีผู้คนนะคะเขาอาจจะแบบรู้สึกประหม่าเวลาเขาได้ใกล้คุณนะ เรามาดูกันไหม นะว่าทำไมเขาถึงประหม่าเมื่อได้อยู่ใกล้คุณ นี่คือดวงแรนดอมอาจจะไม่ตรงกับผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ถ้าเป็นพลังงานบวกให้น้อมรับคำทำนาย ถ้าไม่ชอบนะคะ ไม่อยากรับฟังให้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ติดกรรมทางวาจาต่อกันนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ตัวคุณมาดูพลังงานตัวคุณดีกว่าว่า ตอนนี้ณเวลาเนี้ยดึงดูดให้ผู้คนที่เข้ามาชมคลิปแรนดอมเนี้ยเป็นพลังงานของคุณนะ อืม ตอนนี้พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นยังไง ขออนุญาตดึงดูดให้ผู้คนที่มีพลังงานตรงกันเข้ามา ตอนนี้เหรอคะพลังงานของคุณเป็นไง ได้เด็กถือถ้วยนะ พลังงานของคุณเป็นคนที่ สดใสไหม ช่วงนี้คุณรู้สึกมีความสุขสดใส ร่าเริงนะ กินง่ายอยู่ง่ายนะ มีความสุขสนุกสนาน มีคนรอบข้างที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี บางคนนะคะ มีความรู้สึกว่าเบ่งบานในเรื่องความรักนะ ในเรื่องความรักเหมือนกลับมามีความสุขอีกครั้ง ถ้าบางคนนะคะที่ ยังไม่ได้แบบมีแฟนหรืออะไรเงี้ยค่ะ <laughs> คุณก็กำลังแบบนะ เออจะมีคนมาหยิบยื่นถ้วยให้นะ จะมีคนมาหยิบยื่นความสุขให้ จะมีคนแบบว่าเข้าหาหยิบยื่นสิ่งดีให้ เออ มีคนมาจีบนะ แต่ถ้าแบบคนที่มีครอบครัวแล้วมีแฟนแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเออในเรื่องความรักอะค่ะ มีความสุขนะ มีความสุขเหมือนแบบสิบสี่อีกครั้งหรืออะไรเงี้ยค่ะ ดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันดีนะคะ เออพลังงานคุณดีมากค่ะ ช่วงนี้พลังงานมีความสุข นะ มีความสุข สเตรงโอ้ยพลังงานผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งนะ สเตรงเป็นผู้หญิงที่แกร่งและเก่งนะ เออพลังงานของผู้หญิงที่ผู้คนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะค่ะ สถานการณ์ของคุณนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณแบบสามารถแบบควบคุมสถานการณ์ได้ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงาน การเงินความรักนะอ่ะการงานคุณก็แบบ ทำสำเร็จนะทำสำเร็จประสบความสำเร็จนะบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี คุณสามารถจัดการบริหารจัดการควบคุมมันได้อย่างแบบง่ายดายเนาะเออแล้วก็มองว่า เออในเรื่องสติ ปัญญาของคุณ อันชาญฉลาดเนอะเนาะเออมันจะสามารถทำให้คุณนะคะช่วงเนี้ยเออมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตได้นะคะตัวคุณนะคะเป็นที่คนที่อ่อนโยนน่ารักเขาจะเข้าอกเข้าใจผู้อื่นเป็นคนที่แบบ เข้มแข็งเข้มแข็งเออเข้มแข็งภายในนะเออแต่แบบ มีความอ่อนโยนภายนอกเนาะเนี่ยสิ่งนี้แหละค่ะจึงทำให้คุณกับคนรักคุณอะคุณสามารถแบบ เอาคนรักอยู่อะเออเนาะ เนี่ยลูบหัวสิงโตได้อะเออคุณเป็นคนที่แบบ สามารถเออสยบสิงโตได้นะสิงโตนี่เกรี้ยวกราดมากเลยนะ สิงโตเนี่ยแบบเป็นคนที่หนักแน่นมากเลยนะเออมีอำนาจมากเลยนะแต่ตัวคุณนะคะเป็นสามารถอะที่จะแบบว่า เอาชนะสิงโตได้เนาะเออนะเอาชนะสิงโตได้นะเออให้เขาแบบว่ายอมคุณได้ทำตามคุณได้นะเออเพราะว่ามองว่าตัวคุณเป็นคนที่น่ารักอ่อนโยนนะความน่ารักความอัธยาศัยดีความใส่ใส่ใจของคุณความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นจึงทำให้มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนคุณนะอ่ะคุณใช้ความสามารถ สติปัญญาในการแบบแก้ไขปัญหาสถานการณ์เนอะอ่ะแล้วมองว่าช่วงเนี้ยทำไมผู้คนเวลาเขาอยู่ใกล้คุณเขารู้สึกมีพลังงานประมาทนะอ่ะคุณไปทำอีท่าไหน <laughs> เดอะสตาร์โอ้ยคุณเดอะสตาร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะค่ะเป็นคนที่เอ่อมีเสน่ห์ไหมเสน่ห์ดึงดูดเสน่ห์ร้อนแรง <laughs> เวลาแบบคุณไปอยู่ใกล้ใครอะ คุณเป็นคนที่น่ารักอัธยาศัยดีมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นคนที่เอ่อ ในเรื่องแบบจิตใจคุณอะ เป็นคนที่แบบเวลาใครอยู่ใกล้แล้วเขามีความสุขเขามีความสบายใจนะเออบางคนอะเป็นคนที่อาจจะพูดพาพูดจาไพเราะไหมอ่อนหวานเนาะแล้วคนอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายอกสบายใจแล้วแบบคนอะ ที่อยู่ใกล้คุณอะเขารู้สึกว่าเขามีความเต้น <laughs> หัวใจเต้นไหม <laughs> หัวใจเต้นก็คุณอะไปแบบทำให้เขาแบบรักเออเออเสน่ห์ความน่ารักคุณความจริงใจของคุณความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของคุณอะทำให้ผู้คนเวลาเขาได้พบเจอคุณอะเขามีความประมาทนะประมาทในเออประมาทไหมเออเออ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเนี้ยคุณทำอะไรก็โดดเด่นไหมเพราะเดอะสตาร์ค่ะแบบมันมีแสงอะอืมมันมีแสงส่องอยู่บนฟากฟ้าเนอะเหมือนคุณนะไปทำอะไร เอ่อในโซเชียลออนไลน์ไหมหรือคุณเป็นแรงบันดาลใจที่ขับเคลื่อนฮีใจให้ใครๆต่างแบบเนอะเออเหมือนเติมเติมไฟให้ใครหลายๆคนน่ะเออเขาแบบว่ารู้สึกว่าเวลาอยู่กับคุณแล้วแบบรู้สึกมีความสุขมีความประทับใจทุกครั้งที่แบบได้อยู่ใกล้คุณน่ะอยู่กับคุณแล้วรู้สึกว่า มันมันรู้สึกว่ามันอ่อนโยนอะถ้าเป็นในเรื่องความรักถ้าใครที่แอบชอบคุณอะมันรู้สึกว่าตัวคุณอะ มันดูเหมือนโรแมนติกไหม <laughs> แล้วตัวคุณน่ะที่เขาแบบไม่กล้าแบบรู้สึกประหม่านะตัวคุณเป็นคนที่เปิดเผยนะตัวคุณเป็นคนที่แบบกล้าหาญเปิดเผยมากทำอะไรก็คือเป็นคนที่เปิดเผยเป็นคนที่คิดยังไงก็พูดอย่างนั้นเนอะเนี่ยเห็นไหม ผู้หญิงเปลือยอะค่ะก็คือเป็นคนที่เปิดเผยเออเป็นคนที่เปิดเผยเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้คุณประสบความสำเร็จไหมแล้วเออผู้คนน่ะที่เขาอยู่ใกล้คุณน่ะเขารู้สึกว่าคุณมีพลังงานที่ดีอ่ะเออมันไปแบบสะดุดตาเขาเออในเรื่องความสวยความงามออร่ามันเปล่งประกายเนาะเออความแบบจิตใจดีอะไรประมาณเนี้ยเออมันเปล่งประกายเนาะเออมันรู้สึกทำให้ผู้คนแบบเล่าร้อนอะเวลาอยู่กับคุณอะเออมันเล่าร้อนมันแบบสะดุดตาผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ทำไมมีเสน่ห์จังอะเออรู้สึกแบบประหม่าทำตัวไม่ถูกเลยอะแล้วคุณก็เป็นคนที่แบบยิ้มง่ายหัวเราะง่ายเหมือนเข้าคนอื่นได้ง่ายเห็นไหมเออคุณจะมีแบบโดดเด่นอะเออนิสัยใจคออะไรเงี้ยค่ะจะเป็นคนที่เปิดเผยจะเป็นกันเองเนาะอุ้ย The World โอ้โหคุณ จะไม่ให้เขาประหม่าได้ไงอ่ะโอ้โหได้ไพ่ The World อ่ะนะเขาเขามองว่าตัวคุณอ่ะเวลาเขาอยู่ใกล้คุณอ่ะเขารู้สึกแบบว่าโหคุณเออเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะนะเป็นคนที่แบบผู้คนรู้จักผู้คนเขายอมรับอ่ะยอมรับในความสามารถ ในเรื่องหน้าที่การงานของคุณ นะเออการงานของคุณนี่คือเป็นคนที่โดดเด่นอ่ะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่แบบครบเครื่องหล่อสวยนะเออพื้นฐานในเรื่องการงานของคุณนะคือแบบโดดเด่นอ่ะเออโดดเด่นอ่ะเป็นคนที่สวยและรวยเสน่ห์ไหมคือชีวิตคุณแบบ perfect อ่ะ ใครที่อยู่ใกล้คุณน่ะถ้าเป็นผู้ชายอ่ะเขารู้สึกแบบ ถูกตาต้องใจอ่ะมันมีความรู้สึกประหม่าเพราะว่าเขามีความเขินน่ะเออเขามีความเขินน่ะเขาแบบเวลาใครได้เจอคุณน่ะคุณมักจะดึงดูดให้ผู้คนแบบเนอะเขารู้สึกแบบถูกตาถูกชะตาต้องใจอ่ะอยากเข้ามาชื่นชอบชื่นชมอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนอยากจะเข้ามาแบบทำความรู้จักอะไรประมาณเนี้ยเนอะเออในเรื่องแบบความรักคุณก็ดีอ่ะเออคุณได้คู่ครองที่ดีมีครอบครัวที่ดีสุขกายสบายใจอ่ะเนอะเออเขามองว่าชีวิตคุณแบบดีมากเนอะประสบความสำเร็จอะไรประมาณเนี้ยประสบความสำเร็จเนอะเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่แบบสวยรวยเสน่ห์ เป็นผู้หญิงแกร่งเนอะเป็นผู้หญิงแบบเออถ้าเพศตรงข้ามก็ถูกตาต้องใจแต่ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันเขารู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกประหม่าเวลาเข้าใกล้คุณอะไม่รู้จะแบบจะพูดอะไรหรือจะหรือจะเริ่มอะไรก่อนดีอะไรเงี้ยไม่ไม่รู้ว่าบางบางคนน่ะเขาก็แบบรู้สึกประหม่าเนอะรู้สึกว่าชื่นชมชื่นชอบเป็น เอฟ ซี อะไรเงี้ยเวลาเขาได้เจอตัวจริงคุณหรืออะไรเงี้ยบางคนอาจจะแอบส่องคุณเนี่ยโซเชียลออนไลน์เนี่ยมันมันเกี่ยวกับว่าเนอะต่างชาติต่างภาษาโซเชียลออนไลน์เนี่ยพอเขาได้มาเจอตัวจริงคุณอุ้ยคนคนนี้เองเนี่ยโอ้คนคนนี้เองอะที่ที่ที่ฉันเจออะเออคุณไปทำอะไรให้ผู้คนก่อนหน้าเนี้ยไปไปโพสต์หรือว่าไปแบบเออทำอะไรหรือไปสร้างชื่อเสียงอะไรให้ผู้คนเขาแบบ เขาแบบต่างแบบเป็น เอฟ ซี ไหมเออบางคนเป็น เอฟ ซี คุณแล้วแล้วเขาเจอคุณอะ เขาแบบประหม่าอยากจะพูดคุยแต่ก็ไม่กล้าเออไม่กล้ากลัวคุณแบบเออแบบไม่รู้จะเข้าหาหรือไม่รู้จะพูดยังไงก่อนกับคุณดีอะไรประมาณเนี้ยเออเขารู้สึกว่าเออคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบที่เก่งมากเนาะพี่ที่เก่งมากมีความสามารถแล้วเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากนะจึงเวลาใครอยู่ใกล้แล้วรู้สึกแบบประหม่าใจสั่น